ให้ลงไป
เท่าไหร่ไง
ตาสบายไหมตา คุณตาสบายไหมคะคุณตา
สบาย
สบายเนาะ <laughs> คุณตาสบาย
เออสบาย แต่ดีๆจะให้ว่าติชมหน่อยก็ไม่ได้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เออให้ตาชมหน่อยสิ
ได้ครับตา
เออคอเนี่ยคอเนี่ย
เออ ทำดีๆทำดีๆลูกตั้งใจตั้งใจได้บุญนะนะบอกให้ได้บุญมากๆเลยนะ
เออ ทำให้ดีก็มีแรงไหม
ถ้าตาสบายเนี่ยโอ้โหได้บุญมากๆเลยนะ
ทำกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เออ
ทำดีๆลูกทำดีๆ
ก็ดูดีไงตา
เนี่ยเออตรงนั้นอ่ะตรงเส้นเนี่ยเหมือนนวดให้แม่เนี่ยสบายสบายนั่นแหละนวดอย่างนั้นอ่ะ นี่จะกดตรงนั้นเราโดนกระดูกมันเจ็บ โอเคเก่งมาก